ยังไม่หยุดนะคะเขาก็ยังมีการขว้างปาสิ่งของเอ่อเข้ามาทางฝั่งของกลุ่มทหารนะคะก็ทำให้ต้องมีการยิงปืนขู่ขู่นะคะเพื่อที่จะให้ล่าถอยให้สลายออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ไม่ได้มีการใช้กำลังไปปะทะกับกลุ่มเสื้อแดงเลยนะคะ
คือตอนนี้เบื้องต้น
ก็เป็นการดาหน้าเข้าไป
เบื้องต้นที่ใช้นี่คือยิงปืนขึ้นฟ้าขู่กับแก๊สน้ำตา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอจำภาพจากไทย ที บี เอส หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าจะเห็นว่ามีประชาชนชาวดินแดงนะคะ คุณนวรัตน์ได้ออกมาส่งเสียงเชียร์ทหารค่ะ
ค่ะ
อืม
เราเราต้องให้ดูภาพนี้เลยนะคะ
เอ่อ
ว่าคนคนเชียร์ทหารค่ะชาวแฟลตดินแดงค่ะ นี่เสียงปืนอีกชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ในบริเวณรอบๆคุณนวรัตน์นี่ตตมีจุดที่ประทะกันของทหารกับเสื้อแดงเนี่ยรวมๆแล้วประมาณกี่จุดฮะ
คือตอนนี้เป็นสองจุดนะคะถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะด้านหน้าคือเป็นปปสนะคะ
สองจุด ค่ะ อ่า
ซ้ายมุ่งหน้าสาวรีนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ด้านหลังมุ่งหน้าประตูน้ำคือจะเป็นสองจุดเนี้ยค่ะ
สองจุดอ่า
เส้นที่จะไปสาวรีกับเส้นประตูน้ำเท่านี้เองอะค่ะ
สะพานไง
อืมอืม
ตรง
กับสามเหลี่ยม
อืม
สะพานใช่ไหมคะ
ก็คือค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืมนี่ไงนี่นี่คือเส้นที่จะไป
รถแก๊ส
นี่คือเส้นดินแดง
ค่ะ
นะคะนี่คือเส้นที่ท่านเห็นนี่คือเส้นดินแดงตรงตรงรถแก๊สเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ขอขอบคุณภาพจากไทย พี บี เอส เราจำเข้ามานะคะเพราะว่าคือคราวนี้ปกติละอย่างอย่างคุณนวรัตน์เนี่ยจะเป็นมือข่าว
คุณนวรัตน์คะ
ค่ะค่ะ
เมื่อสักครู่เสียงอะไรอะคะ
เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเห็นกลุ่มควันมาจากทางสวนเบญจกิติเอ่อสวน
เสียงระเบิดป่ะคะอ่า
อ่าค่ะเป็นเป็นเสียงคล้ายระเบิดนะคะแต่ว่ามันมันมีกลุ่ม
ค่ะ
สวนเบญ
ควันขึ้นมาจากสวนที่ที่อยู่ใกล้กับเสาเสาวรีนะคะคือดิฉันไม่แน่ใจว่าเรียกสวนอะไรอะนะคะ
ดินแดง
อ่า
แต่แต่เป็นทางด้านด้านนอกที่กำลังทหารอยู่นะคะไม่ไม่มีทหารอยู่ตรงนั้นนะคะแต่จะเป็นกลุ่มมวลชนของเสื้อแดงนะคะแต่ไม่แน่ใจนะคะ
นี่ไงฮะ นี่ไงฮะ นี่คือภาพของเราล่าสุด
อันนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงระเบิดมาจากตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าช่วงเสียงจังหวะระเบิดขึ้นเนี่ยมีกลุ่มควันขึ้นจากตรงนั้นพอดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณนวรัตน์คะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คุณนวรัตน์อยู่ตรงจุดไหนคะเดินมาถึงตรงจุดไหนแล้ว
ตอนนี้ อยู่ตรงใต้สะพานยกระดับเนี่ยนะคะเราก็จะมองเห็นทางฝั่งราชวิถี
จากที่จะไป ที่จะไปอนุสาวรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ใต้สะพานที่ที่มีรถเมล์จุดระเบิดนั่นใช่ไหมคะ
อ่าค่ะใช่ค่ะคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าจากจากทางอนุสาวรีย์มาเนี่ยคือจะเห็นมีรถเมล์รถร่วมสีน้ำเงินนะคะจอดขวางทางอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือจุดที่คุณนวรัตน์อยู่ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือจุดที่คุณนวรัตน์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ประชาชนเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้คือไม่มีประชาชนอะไรอยู่ค่ะส่วนใหญ่คือที่ที่อยู่ก็คือจะเป็นพวกชุดกู้ชีพแล้วก็จะมีเอ่อ
ค่ะ
พวกบรรดาสื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของทหารนะคะอาจจะมี
ค่ะ
ค่ะ
เล็กน้อยที่มาดูเหตุการณ์บ้างนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็มีกลุ่มเสื้อแดงเองบางส่วนก็ถูกเอ่อจับกุมเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ค่ะ เข้าใจอืม
อืม
คือคือลักษณะคือเขาบาดเจ็บนะคะแต่ว่าคือทหารก็ควบคุมตัวมาด้วยด้วยดีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เอ่อรู้สึกว่าจะเผาอีกแล้วนะคะ
ค่ะตรงไหนฮะ
เผาตรง
ตรงหลังถ้าเกิดว่าเป็นช่วงระหว่างนะคะที่รถรถเมล์จอดอยู่กับกับกำลังของทหารนะคะ
ค่ะ
ช่วงระหว่างนะช่วงระหว่างช่องว่างระหว่างนั้นน่ะเเห็นมีกลุ่มควัน
อืม
เป็นอีกจุดหนึ่ง
สีดำขึ้นมา
ค่ะ
เป็นเป็นจุดจุดเดียวกันเนี่ยค่ะจุดทางเส้นที่จะไปอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คือมันเป็นช่องว่างระหว่างกลุ่มเสื้อแดงกับทหารที่หันหน้าเข้าหากันอยู่นะคะ
อ๋อเออ ๆ ๆ ค่ะ ๆ
แล้ว
อืม
น่าจะมีความเคลื่อนไหวคือดิฉันก็เข้าไปไม่ถึงนะเพราะว่ากำลังทหารก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะค่ะ
คุณนวรัตน์ได้เห็นตัวรถแก๊สที่เขาใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้ไหมคะ ที่เอาไปวางตามจุดต่างๆอะค่ะ
คือรถแก๊สที่เห็นนี่เอ่อตรงที่จอดอยู่ตรงสายดินแดงคือเห็นเป็นรถเหมือนรถแคปซูลอะนะคะสีขาว
เป็นของสยามแก๊สหรือเปล่าคะ
อืม
เออมองมองไม่เห็นนะคะเข้าไปไม่ถึงเพราะว่าเขาเขาไม่ให้เข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อื
เพราะว่าเมื่อเช้ามีรายงานแล้วจากมติชนออนไลน์จากในออนไลน์ของ
ม ๆ ๆ ๆ
manager ด้วยว่ารถ
นี่อีกชุดหนึ่ง
ตอนนี้ในส่วนของทหารนะคะกำลังเดินหน้าเข้าไปทางเดินไปทางถนนราชวิถีนะคะมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือกำลังผลักดันนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมให้ไปทางด้านอนุสาวรีย์นะคะ
ค่ะ
แต่เป็นการยิงปืนคือเป็นยิงปืนจริงแต่ไปเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือกำลังของทหารกำลังเคลื่อนไปมุ่งหน้าทางอนุสาวรีย์ชัยอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อที่อยู่ในส่วนตรงนี้น่าจะประมาณสามสามกองร้อยน่าจะสามกองร้อยได้นะคะ
ค่ะ
ประเมิน
เดินแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าดันผู้ชุมนุมไปที่อนุสาวรีย์
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะไปรวมกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ให้ไปรวมกันที่นั่นแสดงว่าทุกจุดดันผู้ชุมนุมให้ไปรวม
ค่ะ
พื้นที่อนุสาวรีย์นี่ยังมีประชาชนสัญจรไปมาอยู่ไหมคะ?
เอ่อไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะ โอเค
ปิดตั้งแต่เช้า
อะไรนะคะ
อืม ๆ ๆ ๆ พอดีมีเห็นภาพ insert
ที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินอยู่นั้นคือเสียงของนวรัตน์และก็ปืนค่ะ
ค่ะ
นวรัตน์ผู้สื่อข่าวของเราคุณนวรัตน์วงศ์อรุณรายงานสดและเสียงตุ้มตามตุ้มตามนั่นคือเสียงปืนที่ทหารใช้ยิงขึ้นฟ้าเพื่อที่จะดันผู้ชุมนุม
ยิงขึ้นฟ้า ค่ะ
ที่กำลังจะก่อวินาศกรรม
เอ่อตอนนี้ทางผู้ชุมนุมเองล่าถอยไปจนถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะ
ค่ะ ๆ
ถึงอนุสาวรีย์ชัยอันนี้ดันจากดินแดงนะคะ
เอ่อ
ไปที่อนุสาวรีย์
ไปที่อนุสาวรีย์ชัยแล้ว
แล้วก็อันเก่า
ราชปรารภก็ไปอนุสาวรีย์ชัยศรีอยุธยาก็ไปที่อนุสาวรีย์ชัยคือดันจากทุกมุมเมือง
อา ใช่ อ๋อ มารว มารวมกันไว้
สี่แยกเอามารวมกันที่อนุสาวรีย์ชัยที่เขาปิดมาตั้งแต่เช้า
ใช่ ๆ
นะคะคุณนวรัตน์ขณะที่ทหารเนี่ยกำลังดันผู้ชุมนุมไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยในทุกๆจุดรอบๆอนุสาวรีย์พี่น้องประชาชนชาวบ้านร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นมีท่าทียังไงคะ
อืม
เออเท่าที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้มองไปถ้าเกิดว่าบนสะพานลอยตรงอนุสาวรีย์ชัยยังเห็นมีประชาชนนี่
นั่นน่ะสิ
เป็นคนไทยจริงๆค่ะยังไทยมุงอยู่อะค่ะยังดูเหตุการณ์อยู่ตรงนั้นนะคะโดยที่ไม่ได้เกรงกลัวกับเสียงปืนของทหารเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันถึงถาม
ค่ะ
เพราะมีบางคนยกกล้องถ่ายภาพขึ้นมาถ่ายเขายิงกันด้วย
ค่ะ
ถ่ายตัวเองกับการชุมนุม
ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กลัวเลยรู้เห็นเห็นอยู่ว่าทหารยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ
เออ เออ แล้วตัวเองก็อยู่บนสะพานลอย
แล้วเขาก็ยืนอยู่บนสะพานลอยด้วย
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วร้านค้าร้านค้าเป็นไงกันบ้าง
ปิดหมดค่ะปิดหมด
โอ้พ่อคุณแม่คุณ
ปิดหมด สี่แยกปิดหมด
เส้นนี้กลายเป็น
ค่ะ
จากแหล่งธุรกิจก็ล้างแล้วอะค่ะตอนนี้คือปิดปิดหมดแล้วอะค่ะ
อืม อืม
คุณนวรัตน์เราอยู่ด้วยกันนะคะคุณนวรัตน์ทราบไหมคะว่ารถแก๊สที่สามเหลี่ยมดินแดง
ค่ะ
รถแก๊สที่ถนนศรีอยุธยา
ค่ะ
ค่ะ
คันที่ศรีอยุธยาที่ มีภาพสดจากบกศูนย์สองนะคะ
ค่ะ
นี่จากช่องสิบเอ็ดนะคะคุณนวรัตน์เป็นภาพของทหารที่คุณนวรัตน์เห็นและรายงานให้เราฟังนี่แหละค่ะสองสามกองร้อยนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่
ยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงปืนขึ้นฟ้าย้ำนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าสลายการชุมนุมจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงที่เอารถแก๊สเป็นตัวประกัน
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็นี่คือภาพเจ้าหน้าที่ของเรานะคะที่กำลังออกมารักษาความสงบ
ค่ะ
กระสุนทุกนัดนั้นยิงขึ้นไปบนฟ้า
ค่ะ เอ่อตอนนี้สั่งหยุดยิงอยู่นะคะ
ค่ะ ๆ
น่าจะกำลังที่จะวางกำลังเพื่อเป็น แนวกั้นเอาไว้นะคะ
ตอนนี้คือมันรวมกันหมดแล้วใช่ไหมคะ คนเสื้อแดงอยู่ที่อนุสาวรีย์นะคะ
เอ่อตอนนี้มองไม่เห็นแล้วอะค่ะ
เออ
คือตอนนี้กำลังทหารคือยังกั้นยังกั้นคือดิฉันเดินตามหลังทหารอยู่นะคะ
นี่สด
เออๆๆ
ก็คือกำลังทหารเนี่ยกั้นเอาไว้คือถ้าเกิดว่าใครเคยมาทางอนุสาวรีย์นี่คือเกือบจะถึงตรงบริเวณตรงเซ็นเตอร์วันนะคะ
อาค่ะ
อ๋อตรงเซ็นเตอร์
กำลังทหารคือกำลัง
ๆๆค่ะ
วัน
จะถึงตรงนั้นแล้วนะคะอยู่ตรงโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์ที่สอนภาษาค่ะ
นี่เป็นภาพสด ค่ะ ค่ะ
ค่ะๆ
ตรงส่วนนี้
เจ้าหน้าที่คะแล้วภาพสดจากบกศูนย์สองอันนี้เป็นภาพที่ไหนคะ
ก็คือ
ที่ทหารเคลียร์
น่าจะจุดเดียวกันเปล่าคะ
จุดที่
อนุสาวรีย์เปล่าคะ?
เอ่อตลอดตลอดเส้นทางที่เดินมาเนี่ยนะคะก็จะเห็นเนี่ยเอ่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคือได้มีการเผาเอายางรถยนต์มาเผา
ค่ะ
เอาไว้เป็นหย่อมๆนะคะเป็นจุดๆนะคะมีแล้วก็มีจุดที่เป็นขวดไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นขวดบรรจุอะไรก็คงเป็นน่าจะเป็นขวดบรรจุน้ำมันนะคะ
ใช่
ระเบิด
เพราะว่า
ค่ะ
เพลิงอะนะคะ
จุดจุดจุดไฟเผาเอาไว้นะคะ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ยังมีควันกลุ่นๆอยู่เลยนะคะแต่ละจุด ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในส่วนของทหารสั่งเอาไว้แล้วนะคะจาก
อืม
ชาวบ้านไทยมุงที่มุงดูอยู่บนสะพานลอยเนี่ยนะคะ
อืมๆ ค่ะ
ก็เจ้าทหารเขาก็สั่งในชุดของหัวหน้าก็สั่งว่าห้ามยิงตรงจุดนั้นนะคะ
เออ
ห้ามยิงปืนเด็ดขาดทำให้กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยนะคะดาหน้า
อืม
มีการส่งเสียงร้องโห่ฮานะคะตอนนี้คือมันอยู่บริเวณใต้สะพานลอยอยู่นะคะตอนนี้
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
อา
ค่ะ คือตอนนี้
ก็ที่เห็นก็คือจะใช้มอเตอร์ไซค์นะคะบีบแตรแล้วก็ค่อนข้างยั่วยุแล้วก็มีการขว้างปาก้อนอิฐก้อนหินเข้าใส่กลุ่มทหารด้วยแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ
อืม ๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืมมีมากไหมคะ
ทางทหารเองก็กังวลกังวลในส่วนความปลอดภัยของชาวบ้านที่อยู่บนสะพานลอยด้วยนะคะ
ต้อง
ค่ะ
จะให้ยิงปืนขู่ตอน
บอกพี่น้องประชาชน
ใช่
นี้ก็คงคงทำไม่ได้อะค่ะ
นี่ญาติใครโทรไปบอกด้วยนะคะ อย่าเพิ่งถ่ายรูปค่ะ
หลบไปก่อน
นะคะ อันตรายแก่ชีวิต และตำรวจไม่กล้าทำ
เอาบ้านเมืองไว้ก่อนเอาบ้านเมืองไว้
ใช่
เอ
ก่อนเดี๋ยวเราค่อยก่ลับไปถ่ายรูปกันใหม่
อ
นะคะ ตอนนี้คุณคุณนวรัตน์ทราบไหมว่าตอนนี้เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นคุณอุษณีและคุณนวรัตน์
ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ทุกช่องเขายืมภาพกันเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีสำนักนายกเป็นผู้บริหารจัดการเลย
ใช่
เมื่อสักครู่นี้ไทย
ค่ะ
พี บี เอส ยืมภาพจากช่อง สิบเอ็ด
ค่ะ
เพราะมันจะแลบผู้ประกาศมา
ใช่
แล้วเรายืมภาพจากไทย พี บี เอส และช่อง สิบเอ็ด
เลยแลบสองอันเลย
แลบแลบมา
อ่าตอนนี้ทหารนะคะเลิกไม่ไม่ไม่
แล้วบางทีช่อง สิบเอ็ด ก็ยืมภาพจากไทย พี บี เอส
ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มทหารไม่ใช้อาวุธปืนนะคะงดใช้อาวุธปืนแล้วก็ใช้โล่นะคะเอ่อแล้วก็เดินด้านหน้าแล้วก็ใช้ไม้นะคะเคาะที่บริเวณโล่ก่อนนะคะก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขู่
เป็นการข่มขู่นะคะเอ่อในส่วนของอีกจุดหนึ่งคือเป็นเอ่อชุดที่ใช้ปืนนี่คือจะอยู่ถอยห่างออกมานะคะเอ่อมีส่งเอ่อยิงปืนขู่ นัดหนึ่งนะคะแต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยังคงฮึกเหิมนะเนื่องจากเห็นว่าคงจะมีชาวบ้านที่อยู่บนสะพานลอยนะทำให้ทหารไม่กล้าที่จะดาหน้าเข้าไปนะคะ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ยังยัง ยังเข้าใจว่าคงกำลังจะวางแผนอยู่ว่าเขาจะทำยังไงต่อดีหรือว่าอาจจะตึงกำลังอยู่บริเวณนี้อยู่นะคะจุด
อืม
จุดด้านนี้อยู่ค่ะก็
อืม